หนักแล้วก็เสียงมันดังแมว
อ๋อลมโชยค่ะเสียงดัง
อ๋อเสียงดัง
ลมพัดพวงมาลัยหนัก
อีกวันสองวันมานานแล้วนะยังไม่มาถึงที่อีกคัน แต่เขาบอกวันสองวันหลายวันหลายสองวันแล้ว
มาแล้วดีๆมาแล้ว เฮ้ยไม่มีไม่มีดีๆไม่มีดีๆไม่อยู่แล้วอ่ะ ดีๆหายไปแล้ว
นี่ไปปลูกกล้วยให้ลูกไก่
มาที่นี่แม่ไม่ต้องเลี้ยงหรอก
มันหลุดว่ามันว่าเออว่าจะไปใส่นั้นอยู่
ใส่ยาง
ว่าจะเอาไอ้นั้นพัน
ใส่กาว ใส่กาวใส่กาวแปะหน่อยแปะกาวอยู่นิดหน่อยก็อยู่แล้วใส่กาวแตะนิดหน่อย
ดาว เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปใส่รอบใส่รอบมันเต็มไง ใส่นิดหน่อยแตะมันก็พอ แพงพวยแพงพวย ดอกแพงพวยผสมกับดอกต่างประเทศนั่นน่ะ
ครับ ต้นนี้ดอกมันจะไอ้ดอกไอ้นั้นนะ
อืมดอนหญ้าดอนปูอะไรเนี่ย โอ้โห อลังการเหลือเกินตัวนี้ตกแต่งโอ้โห ตรงไหนแล้วเขาอยู่ตรงไหน ดินนาเขาออกมาตรงนี้ไปตรงนี้ก็ได้
บ้านข้างบ้านนะสีฟ้า
เออไป เข้าไปตรงนี้เราก็ไปตรงนี้อ่ะ
ตอนนี้สีชมพูอยู่บ้านลุงจำลอง
อ๋อเหรออ่ะ
ปลูกตรงนั้นเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเหรอ
เขา ก็เลยไปถางหญ้า
อ้าวเขาเสร็จแล้วเราก็ไปชมเชยไง
ไม่ขอหญ้าหญ้าอยากหญ้าหญ้าตรงต้น
เขาเขาปลูกเสร็จเราก็ไปชมเชยให้เขา ให้กำลังใจ ไปร้องเพลงให้กำลังใจให้คุณ กำลังใจให้คุณ
มากันหรือยัง
เห่อกันเป็นพักๆข้าวจี่ก็เห่อกันเป็นพัก
มันไม่หนาวแล้ว อ่าวันนี้หนาวนะเผื่อจะมีข้าวจี่
ๆเอาข้าวต้มมาจีที่
<laughs> ก็ต้องมัด
เอาข้าวต้มมาจี
เป็นข้าวเหนียวปิ้ง
จักรยานสองคันนี่มันซิ่งกัน
ดูดีเนี่ยมันเหิมหมดแล้วนั่นน่ะมัก
อ๋อมัดโซ่
มัก
มันสุกแล้วมันเหิมที่ไหนนั่น
มันมันเหิมไม่เหิม
สุกแล้วนั่นเต็มเลยนะเต็มที่เลยนะสุกเหลืองทั้งลูกเลยนะ
หน้าตาแบบนี้ต้องไป ไปตำปะหุงนะ
แดงทั้งลูกเลยนะ เออนกหนูมันก็ไม่มาเจาะเนาะ
หลายมัน
มันปืดของกิน
เชือกกล้วยนั่น
ทำไมไม่มีดอกเก๊กซิมมั่งอ่ะ
เก็บกิบก็ไม่ปลูกมั้ง
<laughs> ดอกอะไรดอกเก๊กซิม
คลิปซิม
อ่า
บอกไว้
ก็มันสุดช้ำไงดอกสุดช้ำ ดอกเก๊กซิมดอกอะไรดอกสุดช้ำ
อ่านี่นะวักมันสมพอดีนั่น
ในรายการ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มากับแฟนๆหน่อยครับ อ่าแล้ว
โอ้ โอ้
ช้าช้าช้าภูมิช้าช้าลูก
อ๋อขับรถมาด้วยใช่ไหม
ใช่ ก่อนทดสอบมีรหัสที่พี่คินสอนน้องภูมิ
อืม นี่
ถ้าไม่ไม่ไม่มีรหัสเปิดไม่ได้
ใช่
อ่าเปิดไม่ได้ถ้าไม่มีรหัส
รหัสอะไรบอกได้ไหม
รหัสเปิด
ปุ่มเดียว
รหัสเปิดกล่องไม่มีหลายปุ่มค่ะ
ไหนครับ
ล็อกได้ด้วย
ล็อกได้ด้วยเออ
เปิดไม่ได้
ล็อกแล้วจำไม่ได้แล้วก็เปิดไม่ได้
เออ
ไม่ต้องจำได้
อันนี้ไงภูมิพุทธนี่ไง
เออ นี่นี่จำได้ของภูมิ
อ๋อภูมิมาทำอะไรอ่ะ
พี่พุทธเนี่ยมันเปิดไม่ได้เปิด
โอ้ยนั่นอะไรนั่นนะตัวอะไร
อ๋อปลูกกล้วยตรงนี้เหรอ
ตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ย
เอ้ย
กล้วยเมื่อกี้ปลูกกล้วยตรงนี้เหรอ
ไล่ไปไล่ไป
ไม่อันนี้เขาปลูกปอเทืองนานแล้ว
เมื่อกี้ กล้วยเขาปลูก
กล้วยที่เขาปลูกไว้นานแล้ว ตรงนู้นมั้ง บ้าน
บอกว่าข้างบ้านอะสีฟ้า
นาเรือง
อ่านี่ภาพธรรม
อ๋อกิน
กิน
นั่นภูมิพุทธ
กิน
พี่คินจ๋าพี่คินทำไมตัวเล็กจังเลย
นั่นแหละ
น้องครูยังสูงกว่าใช่ไหม แม่น้องครู
แลนดินพุทธ
ปลูกอะไรอ่ะ
สูงกว่า
อ่านี่แดนดินพุทธนี่ใครอ่ะแดนดินพุทธ
พี่พุทธ
พี่พุทธ ใช่
ธรรมชาติ
โอ้ยพี่พุทธตัวเตี้ยเท่าพี่คินเลย
<laughs> ลูกธรรมชาติ โอ้น้ำในเพนใคร
น้ำในคน อ่ะพี่ของตุ้ง้
โอ
พี่กวางตุ้ง
นี่มาจองกันเป็นแปลงๆเลยเนี่ยแต่ละคนแต่ละคน
พี่กวางตุ้ง
ธรรมะธรรมโม
กวางตุ้งเหรอกวางตุ้งน้ำในเพนเหรอ
น้ำในเพนพี่กวางตุ้งน่าใช่น้ำในเพนพี่กวางตุ้ง
ธรรมะอ้าวธรรมรุต
พี่ม้าเฮ้ย เอ๊ะมีหัวใจด้วยเหรอ
ธรรมรุต นะ
แล้วคนเปล่า
วิจารณ์
ทำมุรุต
ไหนจะปลูกกล้วยตรงไหนครับ
ธรรมรุต
ปลูกว่าอยู่ไกลๆตรงนั้น
นี่อยู่เขาดาวดาวไปนี่เขาจะไปตรงนี้ยังหัก
ตัวเองยังไม่ได้ไปเลย
เออเขา
ได้ไปแล้วไหนยังไม่ได้ไปนั่นไง
เขาปลูกอยู่ที่นี่บ้านปู่จำลองเนี่ย
น้องปู่ดูอยู่ตรงนี้ค่ะ
บ้านตาจำลอง
อยู่ตรงนี้ค่ะปู่ปู่อยู่ตรงนี้
ที่บ้านอาอุทัยนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาปลูก
โอ้ดูรถ
แต่ว่าตอนนี้เป็นหญ้าตรงนี้กระเป๋าด้วย
บ้านอาอุทัยไม่ได้ล้างเลยเนี่ย
อะไรอ่าทำไมหลัดมีกระเป๋าไม่ได้ไง
ก็ไม่มีน้อง
<laughs>
นี่กิน
ปลูกเสร็จแล้วไงเขารดน้ำแล้ว
เนี่ย ไม่มีกระเป๋าไว้เวลาใส่ของน้องคงเอาวางบนหัว
อ่าไปแวะไปทางโน้น ไปไปบ้าน
นี่ครับนี่ครับ
ตา ปู่จำลอง
ซ้ายมือดูบ้านอาอุทัย
เออ
บ้านปู่จำลองนั่นไง ปู่จำลองร้องเพลง
นะ อะไรนะ
จำลองร้องเพลง
อะไรนะว่าไงนะ
ปู่จำลองร้องเพลง
ไม่ร้อง
หลังเพลงเป็นไง
นี่อันนี้มันขึ้น
คนตายเลยคนตายเลยเลย
ขึ้นลงขึ้นอันนี้ขึ้นลงขึ้นลง
แรงตายให้ฟังเลยนี่
นี่แบบนี้ทำให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็กด
เขาไม่เอาแล้วเขารู้สึกว่าเขา
แกะกล่องได้ไหม
ไม่เอาไม่ยอมใต้เตยไม่ไม่เอา
ว่าอีสานได้ว่าอีสานได้บอก ฮะ
บ่ได้
บ่ได้อีก
บ่ได้
บ่ได้นะมันอีสานผสมใต้แล้วนั่นนะ
ว่าบ่ได้
อันนั้นทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ขนมปังหรือว่าทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ตรงนู้นทำยา ตรงนู้นทำยา
ทำยา
ทำยาถามยาออก
นู่นเนี่ยเขากำลังลงไม้ลงมือกันเต็มเลยนน
ทำยา พอปิดปิดปุ๊บหันมากราบเลย
ปวกเป็นสิ่งไทย
หลวงปู่มา อะไรก็ทำยา
ยาอะไร ยาอะไร
ยา ยาสมุนไพรเอาชูชียาดูดี
โอ้ยนั่นก็มีเด็กเหมือนกันนี่ โอ้
นี่ในใน
น่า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 
ที่จริงพวกหนู
ใครบ้าง อโมอโมกับใครนาย
นุย
นายแล้วใครอีก
ใน ใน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 ไม่ใช่ในใน
พี่น้องคะยังมี
ในในเหรออ๋อ
ในในมีน้องชื่อเนเน่
ด้านหน้านะคะอีกนิดนึงไปช่วยกันฆ่ามายายักษ์ด้วยค่ะ
ลุยสนุก
เราจะพัฒนาว่าท่านมาพอดีเลยเย้เร็ว ทุกคนวางจอบเสียมเตรียมไถ เพราะท่านมาพอดีเลยครับ
อ้าวไม่มีรหัสครับไม่มีรหัสค่าย รหัสค่ายไม่มีเหรอไม่มีรหัสค่ายเหรอ
ท่านถามว่าไม่มีรหัสค่ายเหรอ
รหัสค่ายไม่มีเหรอรหัสค่าย
มาพอดีเลยให้กำลังใจ
ให้กำลังใจให้กำลังใจให้คุณกำลังใจให้คุณ อ่า ขอมอบดอกไม้
หายเหนื่อยไหมครับ
อ่าโอ้โหว่าไงครับดีๆเอากราบเป็นไหมดีๆ
หัวเราะ
ทำไมตาหยีจ้ะ
ไง
อ้าว
ตื่นยังครับ ตื่นยัง
จะหาคนอุ้มดูดีจะหาคนอุ้ม
อะไร
บินไปไหนมาแทนธรรมโม
ขึ้นไปนู่นเหรอ
ถ้าอ้อนเหมือนธรรมโมหน่อยเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงก็จะเป็นเหมือนภูมิพุทธครับก็จะเบาลงเรื่อยๆผมบอกเขาบอกว่าพอมีน้องใหม่มาเนี่ยเราต้อง มี power อย่างอื่นแล้วไม่ใช่ความน่ารักแล้วเขาก็เข้าใจ มันจะมีตามมาเรื่อยๆมีปลาวาฬมีอะไรพวกนี้ พวกนี้ก็จะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมา อันนี้อยู่ที่ดีๆคนเดียวที่เขาเรียกร้องความสนใจ เดี๋ยวก็หายฮะ
ไม่ชอบหอย
อ้าวก็ค่อยๆรู้จักธรรมชาติเด็กไปเรื่อยๆ
ไปเฝ้าลำโพงเฝ้าไมโครโฟน
ทุกคนนะทีนี้
ไปเต้นอยู่หน้าลำโพง
สงสัยเป็นพระที่เทศเก่งๆองค์เก่าๆอะครับ ทุกคนวิ่งเข้าหาไมโครโฟนหมด
ทำบ้านสวยไว้เรื่อยรอแล้วก็ไม่มาทั้งทีพยา พยาไม่มาที ทำบ้านสวยไว้รอเต็มที่แล้ว พญาก็ไม่มาสักที เขาเหนียมไม่ใช่อะไรหรอกคุณจำลองเขาเหนียม <laughs> คนนั้นคนนี้มาทำให้อะไร มันเขาเหนียมอ่ะ
ต้นว่ารออดีตผู้ว่า
<laughs> มันมันดูดีขึ้นเยอะนะเนี่ย อ่ามันดูดีขึ้นเยอะนะต้นว่า
อันนี้แจ๋วอันนี้แจ๋ว
<laughs>
เดี๋ยวจะประชุมกันตรงนี้ค่ะ
เออ
วันก่อนพอท่านมาไม่อยู่ ไปฝังเข็มค่ะ
โอ้ยเขาไม่มาที
นิมนต์ไปบวรหน่อยไหมคะ
ฮะ
ไปบวรหน่อยไหมคะ
ไปไปบวรก็ได้ไป
บวรออกตรงไหน
โน่นออกมาโน่นเลยย้อนกลับ ย้อนกลับ โอ้ได้ดอกหอมไปผัดใส่ตับ
กำลังผัด
ตับหมูนี่ใส่ตับหมูนี่ดอกหอมผัดตับหมูโอ้โห
ทำหน้าเลย
เนี่ย
เสร็จแล้วเดี้ยงกันทั้งคู่ทั้งติ๊ก
เนี่ยไปผัดตับหมูเลยเนี่ยดอกหอม
ดอกบานเลยค่ะ มะเขือเทศโอ้โหแดงเลย
มือคนเก็บเลยเนี่ยมันนั่นหมดแล้วเนี่ยบักเล่นบักเล่น
มันเหลือเฟือ
ดูดิปุ๋ยเนี่ยเนี่ยปุ๋ยเนี่ย
จะอะไรในกองปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเม็ด
ใหญ่เลย
งานปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยเม็ด พื้นที่นี้ อ่าผลนี้ถมไปที่ปุ๋ยไม่ได้ถมไปในดิน ถมไปในปุ๋ย โอ้ย ร่ำฮรวย ร่ำฮรวย ประชุมอะไรอ่ะ
เราอยู่แบบ น้ำไม่ท่วมปี
ประชุมฮะประชุมอะไร
สรุปงานตรงนี้
อ๋อ อยู่ไปวันวันฝันถึงดวงดาว
นี่ไงบัวนี่เจ้าบัวนี่ไง
บัวด้วยดินสอ
นี่อันนี้นี่นี่บัวแน่นอนเลยเนี่ยปั่นจักรยานมาเนี่ย
ไม่ใช่ที่ร้องเสียงร้อง
อ๋อ
เสียงร้องเป็นดินสอ
อ่า อ่า โอ้ไว้
โอ้โหมีจักรยานแดงสวยจัง จักรยานแดงสวยจัง
โอ้โอ้ อ๋อมันมีขาค้ำบ่แม่นบ่
ลง
โต
ลงผิดด้าน
เออแต่ว่าเปิดขาค้ำทีล่ะ
เอาวางก่อนวางก่อนกราบหลวงปู่ก่อน
ลงผิดด้าน
อันนี้ค่ะ
จอด
อันนี้ค่ะ บัวต้องต้องจอดแบบนี้นี่นี่นี่ นี่จอดให้ดูนี่นี่นี่ขาอยู่ข้างนี้เห็นป่ะ นี่ขานี้ เขี่ยมานี่ปึ๊บนี่วางได้
เป็นเขาจอดเป็น
ขอยืมขี่หน่อยได้ป่ะ
ขี้หวงจังเลย
ทำไมอ่ะมีตั้งสองที่อ่ะ โอ้เดี๋ยวแป้งขี่นะ
เออโตกี่ทีได้เฮ้ย ไอ้บัว เมื่อกี่ทีได้ล่ะ
มา มากราบความต่อแป้งเริ่มมา
เออนี่โอ้
โอ้ยเยอะเยอะหมดแล้ว
เวลา ตะกี้ผมไปตามตะกี้ผมไปตามบอท่าน สักองค์เลย
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ครับ ไปที่บวรกันใช่ไหมครับเนี่ยเห็นว่ามีสามกลุ่ม
กำลังจะไปไงนี่กำลังจะไปบวร
บ้านพุทธอยู่นี่
บอกว่าชอบไปเดินดู
ใช่
นี่บ้านพุทธ
ผมก็เตรียมตัว ภาพ
เนี่ยราชรถอยู่นั่นนะราชรถ
แล้วผมก็จะขึ้นไปตามพ่อท่าน ธรรมะ มะ
นี่เขาจะไปจองเรือม่วงไงทางไทย บัวม่วงม่วง จองใจเรือม่วงเอาเลย อ่าอยู่ตรงนั้นศูนย์สุขภาพตรงนั้น เอาให้จริงอะนะ เขารู้แล้วเขา ได้ยินเสียงมาแล้ว
ทำลงยาได้
อืมเหมาะเนาะ เหมาะ
อ๋อเราขออนุญาตขี้เฉยๆบอกขอขี้นะเขาก็บอกเราตั้ง ตัวอักษรใหม่เป็นขอขี้ เออเราก็ขออนุญาตขี้หน่อยเท่านั้นเอง หาว่าเราขออนุญาตตั้งอักษรใหม่เป็นขอขี้
อานี่ลงนะ
กำลังจะไปคุย
สัมภาษณ์เรื่องราวมาก่อน
เดี๋ยวไปคุยนอกรอบก่อน
ทำไมไม่เอาเรื่องไทยเอาเรื่องลาวทำไม
พ่อค่ะนิมนต์ทางนี้ค่ะไม่อยู่ตรงนี้
สวนแม่เปลี่ยน
จะไปคุยแบบไหนไปซ้อมซ้อมกันก่อน
ใช่
ลมเพื่อน
ไม่เออมันไม่ดินไม่ดีดินข้างล่างมันไม่ค่อยแน่น
โอ้ ต้นมะละกอนั่นมันเย้ยลงมาขนาดนั้นเลย
มันสู้ลูกไม่ไหวลูกมัน
ลูกมันจอง
ถ่วง ลูกมันถ่วง
หมอนนะลูกหมอนนะเขาเก็บกันหลายหลายกิโล
เต็มเลยโอ้โห คนเขาไม่ค่อยจะมีกินกันของเราดูที่เนี่ย
ยังไม่ดำก็เลย
นี่หัวหน้าต้องไปหาหัวหน้าก่อน
แพงไหมเนี่ย
ยายเปลี่ยนนั่นไงยายเปลี่ยน
นี่หัวหน้าอยู่นี่ อ่ามารายงานดิ มาเปลี่ยนมารายงาน
โอ้โหคนยังจะหมดเลย นั่นเป็นมด
โอ้โห
งาน
ไม่ได้เกรงกลัวปุ๋ยเนี่ยมันได้เกรงกลัวเลยนะ กองบนเทิน
ไม่ได้ไม่ได้เกรงกลัวดินปลูกเลย
เดี๋ยวจะทับ
เออ โอ้
อืม
อ้าวสาธุ
แรง
ครับ
แรงงานเข้ายากหน่อย
นะ
ทีนี้ก็เลยว่าจะเอายายนะมาทำด้วยยายก็อยากมีแปลงเล่นยายฝอยยายแสง
อืม อ่า
ก็เลยคิดว่ายายถ้าไปทำที่บ้านไม่มีคนไปช่วยหรอกที่จะเอาดินนู่นดินนี่ใส่ดินปลูกใส่
อืม
ต้องมาอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เพียรจะแบ่งแปลงให้เล่น
อืม
ให้มีที่เล่นที่ปลูก ยายแสงยายฝอย
เนี่ยแสงไม่ฝอย
ค่ะ
ยายแสงยายฝอย
มาหมด
ฮะ
ก็เลยว่าเราจะมาอยู่รวมกัน
โอ้เจ้าเลยอากาศ
ดูแลกัน
สวย อากาศดังดี
เราไปทำเดียวๆไม่รู้แกทำอะไรทำอะไรปลูกอะไรจะเอาอะไร เราไม่รู้ ถ้าอยู่ใกล้เราเรารู้ว่าแกต้องการอะไร
เขาบอกว่า สวนยายเปลี่ยนอยู่ใกล้ๆกับสวนพามาเคาน์เตอร์
เพอมาคันเจอ
นิมนต์ออกซ้ายมือได้เลย
โอ้ยเว้ยนึกว่ามันแข็งแรงพุทโธ แข็ง ฮะ อ้าวเดินอย่างนี้ไม่ดีเหรอ
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เอาเอานี้ดีกว่า
เดินดีๆหน่อย
เดินอย่างนี้ไม่ดีเหรอ
โอ้นี่จะขายดังนกพิราบเนี่ย เอาไปโน่นพ่อชุมมานี่
ไม่เคยคิดว่าพ่อท่าน
เขาไปกับแม่
ไม่เคยคิดว่าชาตินี้
เปลี่ยนอาชีพแล้วนะ เปลี่ยนอาชีพแล้วนะ
ไม่เคยคิดว่าชาตินี้จะมาสอน ถอนหญ้า
ที่ที่ชวนไปเล่นกับทองคำอะไรมาอยู่
ปกติอยู่กับทอง อันนี้อยู่กับไอ้ขี้ได้ ขี้ดินขี้ดิน โอ้โห
ถอนหญ้าแล้วบอกปู่หรือยังอ่ะ ฮะ ถอนหญ้าแล้วบอกปู่หรือยังอ่ะ
กลับมากันบอกแล้วค่ะปู่ถอนหญ้าบอกปู่ เล่นมุก
ได้ไหม ทำไมจะไม่ได้อ่ะ
มันเลอะมันเลอะครับมันเลอะครับไปทางนี้ครับ
มาคอเจอร์ก็คือถาดที่อยู่บนดิน
เนี่ยมีคนงานขนาดนี้เนี่ยพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ดีก็เสียชื่อหมดเลย <laughs> คนงานขนาดนี้แหมพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่สวย
ไม่มีรหัสค่ายเลยวันนี้
โอ้ยบอค่ะ หิว
โดนโยกโดนโยกจนค่ายไม่มีเลย
<laughs> โอ้รถประจำตำแหน่งเยอะเลย ไม้ไผ่นี่กินไม่ทันมันแล้ว กินไม่ทันมัน กินไปมันมันออกมา กินวันๆไม่ไม่ทันมันมันออกมาก
ลงไม่รอดนะตรงนี้ไม่รอดจริงๆเรียบร้อยจริงๆเลย
แต่เขาปิดหน้าโรงปุ๋ยอ่ะ โอ้โห
เยี่ยม
โอ้โหมีแต่ใบขับขี่
ห้องเรียนเหรอครับ
ที่ทำงานเสร็จแล้ว ทำงานเสร็จก็เลยมาประชุม
อ้าว
ก็พร้อมกองเสบียง
อ้าวให้ได้เรื่อง
เอาเปิดระบบปิดนะ
เดี๋ยวแอร์เขาออกหมดนะ
เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบุ่งไหมเขตสอง มาพัฒนาหมู่บ้านเราขอโอกาสเข้าไปทำหน้าที่เพื่อพัฒนาหมู่บ้านของเราหนึ่งเสียงของท่านคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเลือกนายอเนกอดกลั้น
ก็มาหาเสียง
อ๋อนึกว่ามาขอผัก
แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาผักให้เขา
ไม่ตีไม้ค่ะปกติเขาต้องให้เราอันนี้เราจะให้เขาชาวบ้านจะให้
ดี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 
ไปไหนแล้วล่ะ
นั่นกำลังเดินอ่ะเสื้อ
นี่เหรอสีขาวเหรอลุยใหญ่เลย โอ้ยทำใหญ่เลย นั่นๆกำลังลุยใหญ่เลย โอ้ ขุดใหญ่เลยนะ
อ๋อนั่นเจ้าสานี่นะ เจ้าขา
มีสานี่นะไม่ใช่
คนเราเอง
คนเราเองสา
ไปทางนู้นละ
เดี๋ยว
อะไร
นึกว่าคนเสื้อขาว เขาบอกว่า เสื้อขาวเหมือนกัน เออเหมือนกันเป็นสีดำ
เผือกค่ะเผือก
เผือก
เผือกตาแดง พันธุ์ดั้งเดิม
มันที่ต้องการน้ำ
อะไร
เนี่ยน้ำมี
เผือก
นี่ไงท่อเยอะแยะเลยเนี่ย สปริงเกอร์
อ๋อปลูกเผือกแซมลงไปใน ในร่องนี้นะ
แซมไปในร่องกะหล่ำปีอ่ะ
อ๋อ
อายุแล้ว
อ้าวเดี๋ยวมันก็ทำให้เรากิน ฝังฝังไว้นั่นแหละเดี๋ยวมันก็ทำออกมาให้เรากิน
เก็บแขนงกระหล่ำไปด้วย
ไม่มีเด็กทำรหัสค่ายไม่เป็น
นี่ที่อื่นก็ไม่มีรหัสตอนนี้ยังไม่มีรหัสเลย
เด็กไปเราโอยผู้ใหญ่ทำไม่เป็น
มาแล้ว
สวดมนต์ถ้าสวดคนเดียวนี่ไปไปไม่ได้เลย สวดคนเดียวไม่เคยได้
ก็มาชาร์จแบตให้ลูกแล้วพลังลูกจะแบตหมดอยู่พอดีเลย
ปีนี้นโยบายใหม่ท่าน ใหม่คือปลูกอะไรที่เก็บไว้กินได้นานๆไม่เก็บแบบบังคับไม่ไม่ปลูกแล้วมะเขือเทศเยอะๆแตงกวาเยอะๆแตงโมเยอะๆไม่เอาปลูกเผือกปลูกมันปลูกฟักปลูกฟักทองปลูกถั่ว คือเก็บมาก็ยังวางไว้ได้เมื่อก่อนเก็บมาโอ้โหรีบเอารถไปส่งที่นั่นที่นี่
แตงโมกินไม่ทัน
บังคับท้องบังคับตัวตอนนี้ไม่ทำแล้ว
ผัก
พวกนั้นปลูกน้อยๆพอกินมะเขือเทศปลูกพอกิน แต่พวกนี้ปลูกเยอะ
พวกนี้ไม่เก็บเก็บไม่ทันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
จะไปแจกใครใครเข้ามาเมื่อไหร่ก็ค่อยให้ไม่ต้องเอารถไปส่งเขา มันมันดีกว่ากัน
มะเขือเทศนี่ต้องออกลูกแล้วต้องรีบกินให้หมด
เมื่อก่อนมันมันไม่รู้มันบังคับตัวเองนะดู
ก็มีแต่จะเอาไปทำซอสมะเขือเทศ
พวกนั้นปลูกแค่กินแต่พวกนี้ปลูกเยอะๆมันเผานี่จะปลูกเป็นไร่ๆหลายไร่เลยแหละเพราะว่าเก็บเก็บพันได้เป็นร้อยโลเลย พันเป็นร้อยโลปลูกสวนแตงไทยที่คุณหนึ่งพุทธก็มีหกไร่ก็ปลูกกับคนไม้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวงานปลูกเสกเนี่ยจะพาไปปลูกลูกปลายเลย
ปลูกง่ายไม่ต้องปลูกเนาะ
จะไปปลูกชั้นสี่
เฮ้ยคนหาเสียงเป็นไง
ดูนี่ไงคนหาเสียง
โฮปัวค่ะพระท่านคะจุดหมายโฮปัวค่ะเดี๋ยวข้ามสะพานสายลุงไป
ฮะ
พระท่านไม่ขึ้นทางนี้อะคะ เนี่ยไปนี่ก็รัดหน่อย
กลุ่มใหญ่จะอยู่ที่แม่เปลี่ยนมาเบอร์มาเบอร์เจอร์ไปตรงนี้
มาแล้วผ่านมาแล้ว ผ่านทั้งแม่เปลี่ยนมา
อยู่ที่ไหนที่ไหนสองกลุ่มที่ไหน
โอ้ยแก่หมดแล้วเนี่ย ข้าวพวกเขาเหลือ ดู พอมันตุ่มตุ่มตุ่ม
มันก็อ้วนดี
มันเหมือนกับไปช็อตนะ แป้งลูกโตลูกอ้วนโอ้ยตัว ลูกไอ้ไอ้ต้นนิดเดียว
มันเป่าเอาได้
หน่อไม้เนี่ยเมยยัง งามเลย
หน่อไม้หน่อเมื่อก็ขึ้นมาระเนระนาดโอ้ยเหลือกินเหลือเฟือ
ที่เจอพวกเรา
อ๋อเห็นคนเยอะ
เขาไปเห็นพวกเราทำตรง
นี่เอาไปใส่นั่นนี่ไปใส่ปลาจอมเนี่ย
ใส่ประจอม
ใส่ส้มผักได้
สาธุ
โอ้โหอันนี้มาทำกัน
นั่นนะ
ห้าร้อยแต่ละห้าร้อย
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดเขาเหลือ
นมนม
อ้าวสาธุ
เตรียมปลูกยังพ่อ เตรียมปลูกยังอ่ะ
เตรียม มาจากโลกทั่วที่สงนะ
ทั่วบอก
นี่เขาเด็ดไอ้พวกนี้กิน
กินได้ป่ะครับ
เออหวานหวาน
นี่นะ เกสร
มันยังไม่ดอกมันต้องบานออกมาก่อนเด็ด
ใบเหมือนกันเลยนะ
ดูกินที่เก็บก้นมัน ดูกินก้นมันจะมีน้ำหวาน มันพวกพืชพวกนี้มันมันจะมีน้ำหวานนะมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องหลักของแต่ละต้น ทั้งนั้นน่ะ มีน้ำหวานเป็นเป็น
ดึงเกสรออกมา
เออ
แกนออกมามันจะมี
มีน้ำหวานทั้งนั้น มันจะมีน้ำหวาน
เขาไม่ได้เก่าเขาก็ยัง
ถึงได้มา
ดึงย้อนไปเก่า บัว